สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ เข้าสู่ช่อง Tah Artis Channel นะครับผมก็คือช่องส่วนตัวของผมเองที่จะมาชวนเพื่อนๆนะครับอ่านฟัง บทความหรือว่าเพลงหรือว่าอะไรที่เป็นสากลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าจริงๆผมก็รับสื่อจากทุกประเภทนะครับ ไทยสากล ถ้าเป็นของไทยก็จะผมก็จะอย่างหนึ่งส่วนเพลงฝรั่ง พอผมอะไรที่ชอบเนี่ย ผมก็จะเอามาอ่านด้วยกันแปลด้วยกัน อย่างดนตรีเนี่ยก็คือคิดว่าเล่นด้วยกัน วันนี้ก็อยากจะพักผ่อนสมองนะครับ จากข่าวกีฬาข่าวโลกข่าวนานาชาติอะไรอย่างนี้ ทีนี้ช่วงนี้ก็ตามวัยนะครับ ผมก็อินกับเพลงที่เป็นเพลงครอบครัว เพลงที่คนวัยผมจะไอ้นี่กันเนาะเพราะว่า40กว่าแล้วลูกก็ยังเล็กอย่างนี้ลูกสามครับลูกสามครับผมลูกก็ยังเล็กก็จะชอบ แล้วก็เพลงนี้ลูกสาวผมชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าผมเล่นให้เขาฟังตั้งแต่ตอนเขาอยู่ในท้องมันก็ร้องให้ฟังเป็นเพลงแบบ lullaby ของเขาเลย lullaby ก็คือเพลงกล่อมเด็กนะครับผมเพลงนี้เพลง Perfect นะครับผมของคุณ Ed Sheeran นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราก็มาเล่นไปแปลไปนะครับ I found love for me, darling, just dive right in, follow my lead นะครับผมก็ I found a love ก็คือฉันได้พบความรัก found ในที่นี้เขาใช้คำว่า found ก็คือหาเจอแล้วเนาะ for me สำหรับฉันเอง darling, just dive right in อันนี้เขาจะเล่นคำหน่อย ก็คือที่รักพุ่งลงไปเลยนะครับผมก็คือพุ่งเข้าไปจมลงไปดำลงไปในความรักของฉันเลย ถ้าแปลเป็นไทยให้เพราะขึ้นอีกก็คือดำดิ่งลงไปในความรักของฉัน right in ก็คือ right ก็คือทันทีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นนะครับ just go right there ที่นั่นทันที right in follow my lead ตามการนำของฉันเลยนะครับผม Well, I found a girl การนำเมื่อกี้เนี่ยก็หมายถึงว่านำไปในความรักนะครับ Beautiful and sweet อันนี้เขาบอกว่าเขาได้เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะสวยและน่ารักมาก I never knew you were someone waiting for me.
อันนี้ก็คือบอกว่า ตอนนั้นน่ะฉันไม่เคยรู้เลยทำไมถึงผมรู้ว่าตอนนั้นก็คือเขาใช้คำว่า knew knew นะครับ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนก็คือเป็นช่องสอง I never knew you were someone waiting for me เขาไม่เคยรู้เลยว่าจะมีคนหนึ่งเนี่ยรอเขาอยู่ 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time นะครับผมก็คือว่าตอนนั้นน่ะเรายังเด็กกันอยู่เลยนะครับ ตอนที่เราตกหลุมรักเนี่ยครับ เขาก็ ท่อนนี้ก็เข้ามาเต็มๆนะครับว่าเป็นท่อนเริ่มต้นตั้งแต่สมัยเด็กนะครับผมคือรักกันมาตั้งแต่ต้น Not knowing what it was ก็คือไม่รู้เลยว่าตอนนั้นน่ะมันคืออะไร I will not give you up อันนี้พูดถึงปัจจุบันแล้วว่าฉันน่ะจะไม่มีทาง ปล่อยเธอไป give up เนี่ยแปลว่าล้มเหลว ล้มเลิกไม่ได้ล้มเหลวนะครับ ล้มเลิกหมายถึงยอมแพ้อะไรเงี้ย give แล้วก็ this time ตอนนี้ครั้งเนี้ยฉันจะไม่ยอม ปล่อยมือเธอไป Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eye you're holding mine. ขอท่อนนี้อีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ผมร้องผิดนะครับ And in your eyes ต้องเติม s นะครับ เมื่อกี้ผม you holding mine ก็คือเขาบอกว่าที่รักจูบฉันช้าๆนะครับ หัวใจของเธอเนี่ย เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เป็นของฉัน แล้วก็ในสายตาของเธอเนี่ย เธอก็ได้ครองใจฉันไปเหมือนกัน holding mine นะครับ My maybe I'm ผิดนะครับ Baby I'm dancing in the dark with you between my arms นะครับก็บอกที่รักตอนนี้ฉันน่ะ เต้นอยู่ในที่มืดสลัวสลัวเนี่ยนะ กับเธอโดยที่มีเธอเนี่ย my arm อยู่ในอ้อมแขนของฉัน Barefoot on the grass, listening to our favorite song.
Barefoot ก็คือถอดรองเท้าอยู่บนทุ่งหญ้านะครับ ฟังเพลงที่เราชอบ Listening to our favorite song when you said you look a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight นะครับผมก็บอกว่าเต้นอยู่ในทุ่งหญ้า แล้วก็ตอนนั้นน่ะเธอบอกว่า โอ้ยฉันเนี่ยดูยุ่งเหยิงจังเลยดู mess นะครับ ดู messy เหมือนผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่ได้แต่งตัวเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า mess I whispered whisper ก็คือกระซิบนะครับ I whispered underneath my breath ก็คือกระซิบภายใต้ลมหายใจของฉันเนี่ยแบบเนี้ยนะ you แต่ว่า but you heard it แต่ว่าเธอได้ยินแล้วแหละ Heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman แล้วฉันก็ท่อนถัดมานี่จะเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะครับ I found a woman ฉันเจอผู้หญิง stronger than anyone I know แข็งแรงมากกว่าที่ฉันรู้จักใครมาก่อนเลย แข็งแรงในที่นี้อาจจะหมายถึงแบบ stronger mind, stronger heart, stronger physicality ก็คือร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แข็งแรงอ่ะกว่าที่เขาเคยเจอ She share my dream, I hope that someday I share her home ก็คือเธอเนี่ยได้มาร่วมความฝันกับฉัน และฉันก็หวังว่าวันหนึ่งฉันจะได้ร่วมบ้านกับเธอ Well, I found a love ฉันได้เจอรักแล้ว To carry more than just a secret ที่มีมากกว่าความลับนะ To carry love, carry children of our own แล้วก็จะต้องโอบอุ้มความลับของกันและกันโอบอุ้มความรัก แล้วก็โอบอุ้มลูกๆของเราด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมาเป็น pre-hook นะครับผม We are still kids when we so in love แล้วเขาก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งของถึง verse แรกนะครับว่าเรายังเป็นเด็กอยู่เลยนะตอนนั้นนะที่เรา so in love มากเนี่ย fighting against all odds คือต่อสู้กับความยากลำบากทั้งมวลนะครับ against เติม st แปลว่า แต่โดยตรงกับสิ่งนั้นนะครับ fighting against ก็คือสู้กับสิ่งนั้น leaning against ก็คือพิงลงไปที่สิ่งนั้นนะครับผมมันจะเป็นสิ่งที่เหมือนผลักดันกัน pushing against นะฮะดันสิ่งนั้น against all odds นะครับ ก็คือความยากลำบากทั้งปวง อันนี้คนไทยก็น่าจะเข้าใจนะครับ เหมือนกับว่าความรักที่มันสมหวังยากอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขยับหน่อยแล้วก็เขาก็บอกว่า I know we'll be alright this time แต่ฉันรู้ว่าครั้งนี้เราจะ alright นะครับ alright ก็คือผ่านมันไปได้ด้วยดีนะครับ Darling, just hold my hand ที่รักเกาะมือฉันไว้สิ Be my girl, I be your man เป็นผู้หญิงของฉันนะ เป็นเด็กผู้หญิงของฉันนะ ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอเอง I see my future in your eyes ฉันเห็นอนาคตฉันในสายตาเธอ Maybe เขาก็มาฮุกที่สองนะครับ ฮุกที่สองเขาก็จะใช้เสียงที่ค่อนข้างจะแหมได้อารมณ์มากนะครับ Maybe I'm dancing in the dark with you between my arms นะครับผม ที่รักตอนนี้เราเต้นในกลางคืนอีกแล้ว โดยที่มีเธออยู่ในอ้อมแขนฉันนะ ตอนนี้เขาก็เคยร้องมาแล้วนะครับ Barefoot on the grass, listening to a favorite song when I saw you in ท่อนสองท่อนบนมันจะเหมือนเดิมใช่ไหมท่อนนี้เขาจะเปลี่ยนนะครับผม When I saw you in that dress ตอนที่ฉันเห็นเธอในชุดนั้นเนี่ย looking so beautiful, I don't deserve it มันดูสวยมากเลยนะ แต่ฉันน่ะไม่เหมาะกับมันเลย ฉันไม่ควรได้สิ่งที่สวยงามขนาดนี้เลยครับ Darling, you look perfect tonight นะครับผม ที่รักเธอดู perfect มากสำหรับคืนนี้ แล้วก็เป็นท่อนโซโล่นะครับ แล้วก็ Maybe ตอนนี้ท่อนนี้สองท่อนบนนี้ก็ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะว่าเขาเคยแปลไปแล้ว Maybe Dancing in the dark with you between my arms เต้นอยู่ในอ้อมกอดของฉันนะครับ ผมต้องเล่นไปแปลไปนะครับ เพื่ออาจจะให้มันอาจจะไม่โดนลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย คือถ้าเล่นหมดเพลงมันก็ไม่ดีใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้จุดประสงค์เราไม่ได้มาเล่นเพลงเนาะ เรามาเล่นไปด้วยแปลไปด้วยนะครับผม I have faith in what I see. Now I know, now I know I have, now I <laughs> เอาใหม่นะครับ I have faith in what I see มันก็จะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยเพราะว่าเพี้ยนเพี้ยนในที่นี้หมายถึงไม่ใช่คำเพี้ยนนะครับ แต่รูปประโยคจะเพี้ยนเพราะว่าผมก็เล่นไปก็พยายามจะแปลไปนะครับ I have faith ก็คือฉันมีศรัทธาในสิ่งที่ฉันเห็นนะครับ I have faith in what I see. I know I have met an angel in person and she looked perfect. I don't deserve it. You look perfect tonight. ติดลมนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขามีศรัทธาในสิ่งที่เขาเห็นนะครับ เขารู้ I know I have met an angel. <laughs> I have faith in what I see. I know I have met an angel. ไอ้ท่อนนี้มันร้องไม่เข้าสักทีเดี๋ยวเอาอีกทีนะ I have faith in what I see. I know I have, I know I have faith in what I see. I know I have met โอเค ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองไปไล่อีกที แต่เขาได้เจอนางฟ้าตัวเป็นๆเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เธอ look perfect มาก ดู perfect มาก แล้วก็ I don't deserve it ฉันไม่คู่ควรกับสิ่งนี้เลย เธอช่าง perfect จริงๆ นะครับผม ก็ทุลักทุเลนิดหน่อยแต่คงไม่เป็นไรนะครับ คงไม่อัดใหม่ เพราะว่าในช่องนี้ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้น มันจะมีท่อนที่แบบบางทีเราเล่นไปพูดไปแล้วมันจะคล่อมๆจังหวะ แต่ว่าบางทีเล่นไปไม่พูดก็ยังมีคร่อมก็มีนะครับ แต่ว่านักดนตรีที่เก่งๆก็บางทีคร่อมคร่อมแล้วเขาก็improvise ให้เพราะไปเลย อย่างไรก็ตามขอบคุณมากนะครับที่รับฟังกันมา จนถึงคลิปนี้จนถึงเวลานี้ ถ้าชอบเดี๋ยวผมจะมาแปลให้บ่อยๆ ชอบเพลงไหนอยากฟังเพลงไหนส่งเข้ามาได้นะครับผมเราจะมาลองมาร้องมาแปลมาเล่นด้วยกัน รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ทำยังไงก็ได้ให้อัลกอริทึมมันขึ้น <laughs> นะครับผม แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นช่องสนุกๆกันนะครับ มาชิวๆชิลๆนะครับผมยังไงก็มาทักทายกันได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ทั้งหลาย ผมทำถูกทำผิดอย่างไรให้คำ ปรึกษาแนะนำกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ